ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมครับว่างาน ITB เบอร์ลินนั้นก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการซื้อขาย ทางด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยได้ไปเข้าร่วม ในปีหนึ่งๆนั้นจะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในเวทีนานาชาติเนี่ยหลายสิบเวที แต่เวทีที่ใหญ่มากจริงๆก็จะมี ITB ที่เบอร์ลินที่เยอรมนีเนี่ยอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะไปเกิดขึ้นที่ WTM ที่ลอนดอนในช่วงปลายปี งาน ITB เบอร์ลินเป็นงานที่เราตั้งความหวังไว้สูงที่สุด มี ภาคเอกชนเข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มากที่สุดเท่าที่เราเคยมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ทำงานร่วมกับภาคเอกชน ภาคธุรกิจต่างๆ นักลงทุนไปจนถึงผู้ที่ทำเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวในระดับภาคชุมชน มีชุมชนหลายแห่งครับที่ได้เข้าร่วมกับเราในการไปออกบูธแสดงสินค้าและพื้นที่ท่องเที่ยวของเขาในเวทีนานาชาติ และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และเป็นโอกาสสำคัญครับที่ทำให้บรรดาผู้ที่ทำอยู่ในวงการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้ไปพบรวมตัวกัน แล้วก็ร่วมกันนำเสนอประเทศไทยในมิติและมุมมองต่างๆ แล้วก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะยิ่งในยุโรป ในเยอรมนี ในประเทศแถบบอลติก ในประเทศแถบสแกนดิเนเวีย ที่จะซื้อทัวร์มาในประเทศไทย หลายรายเป็นการซื้อแบบไม่ต่อรอง ห้องพักบางห้องของเราราคาคืนละเป็นหลายแสนบาทนั้นเนี่ยซื้อยาว เป็นระยะเวลายาวๆเลย ต่อเนื่องไม่ต่อราคา บางแห่งคืนละ 3-4 หมื่นก็ซื้อกันยาวมากเลยนะครับ ดังนั้นในการเดินทางกลับเข้ามาครั้งนี้ จึงสามารถสรุปได้ในเบื้องต้นที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รายงานว่ามียอดรายรับเข้ามาจากการไปออกหน่วยในครั้งนี้นั้นเนี่ยถึง 30,000 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับที่ทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้มีทั้งมิติทางด้านมูลค่า และมิติทางด้านคุณค่าที่ทำให้ นักผู้ประกอบการทั้ง SME นักประกอบการธุรกิจเล็กๆ ในชุมชนต่างๆเนี่ยได้มาเคียงบ่าเคียงไหล่กับภาครัฐ ภาคนักธุรกิจ ในการเดินออกไปปรากฏโชว์ประเทศไทยในพื้นที่สากล